สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ 22 ตุลา 2566 นะคะ และราคาทองตลอดทั้งสัปดาห์นี้ มีการปรับเพิ่มขึ้นรวมอยู่ที่ 1,200 บาทค่ะ ก่อนที่จะไปดูยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ราคาทองณวันที่ 22 ตุลา 2566 นะคะ ราคาทองแท่ง 96.5 ขายออกอยู่ที่ 34,200 บาท รับซื้ออยู่ที่ 34,100 บาท ส่วนทองรูปพรรณ 96.5 นะคะ ขายออกอยู่ที่ 34,700 บาท รับซื้ออยู่ที่ 33,488 บาท 44 สตางค์ค่ะ และตลอดทั้งสัปดาห์นี้มีการปรับเพิ่มขึ้นรวมอยู่ที่ 1,200 บาทค่ะ และ spot gold ตลอดทั้งสัปดาห์นี้มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 2.7% ค่ะ spot gold ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 1981.20 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 1980.900 เช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 0.35% ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 36.521 มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 0.35% ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อเลยนะคะ จะมีทองครึ่งสลึง 1 สลึง 2 สลึง และก็ 1 บาทค่ะ และราคานี้นะคะยังไม่รวมค่ากำเนิดค่ะ ค่ากำเนิดแต่ละร้านจะมีราคาที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ซึ่งขึ้นอยู่กับลายและก็น้ำหนักของทองค่ะ สุกแม่ทองใบ ออโรราแล้วก็ออสลิดกันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ .com ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ